แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ ท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ค่ะ รองนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศสบายใจได้ค่ะ ซึ่งล่าสุดออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องของการแก้ปัญหาปุ๋ยแพงนะคะ ซึ่งในส่วนของนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ยืนยันว่าปุ๋ยตอนนี้มีเพียงพอต่อฤดูกาลเพาะปลูกในประเทศแน่นอน พร้อมย้ำนะคะว่าทางกระทรวงพาณิชย์จับตาราคาสินค้าทุกชนิดทุกหมวดแล้วก็ทุกวันค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าติดตามมากก็คือเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ก็ออกมาแถลงข่าวถึงผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวนะคะ แล้วก็บริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบคด้านการตลาดค่ะ โดยมีสรุป สาม ข้อคือ เดินหน้าโครงการประกันรายได้ข้าวต่อนะคะ ปี สี่ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบห้า แล้วก็อนุมัติมาตรการคู่ขนานข้าวค่ะ ทั้งหมด สาม โครงการ รวมไปถึงเห็นชอบโครงการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทด้วยนะคะ ซึ่งงบประมาณที่มีการอนุมัติในส่วนของการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ ด้านการตลาดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าล้านบาทค่ะ เพื่อที่จะนำเสนอเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั่งเป็นประธาน และถ้าหากมีการประชุมผ่านนบขนะคะ ก็จะส่งต่อครม.เพื่อขออนุมัติงบนั่นเองค่ะ และวันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามคลิปเสียงการสัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลในเรื่องของการแก้ปัญหาปุ๋ยนะคะ ที่ในส่วนของนายจุรินทร์ยืนยันว่ามีเพียงพอต่อพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ แล้วก็ดูแลเรื่องสินค้าด้วยค่ะ ติดตามคลิปเสียงกันในช่องค่ะ
นะครับปุ๋ยขาดแคลนในประเทศเพื่อเป็นหลักประกันอีกข้อหนึ่งให้กับเกษตรกรในฤดู การปลูก ข้างหน้าต่อไปนะครับ
แล้วที่ต้องชดเชยราคาที่เบื้องต้น
อันนั้นอย่างมันไม่ได้มีตัวเลขที่ชัดเจนเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าถ้าจะช่วยเท่าไหร่ เงินมันก็จะต่างกับงบประมาณที่ใช้อันนี้ก็ต้องให้อยู่ที่สำนักงบและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้พิจารณาด้วยนะครับเพราะว่ามันก็ต้องดูด้วยว่า เรายังมีค่าใช้จ่ายในส่วนอื่นอีกหรือไม่มากน้อยแค่ไหนที่เป็นภาระงบประมาณอยู่นะครับแต่อย่างน้อยเกษตรกรมั่นใจได้ว่าปุ๋ยไม่ขาด
กระทรวงพาณิชย์
อันนี้คือสิ่งที่ผมยืนยันได้ในช่วงระยะเวลา สำหรับฤดูการผลิตหน้านะครับ
ปกติเรานำเข้าเท่าไหร่ครับ
เอ่อเรานำเข้าผมผมไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนตรงนี้นะครับที่แน่นอนเดี๋ยวให้ให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยจัดให้
เรื่องชดเชยราคาเนี่ยกระทรวงพาณิชย์คิดว่าควรชดเชยเท่าไหร่ถึงเหมาะสมนะคะ
ว่าเท่าไหร่ เอ่ออันนี้เป็นส่วนของกระทรวงเกษตรเพราะเป็นเรื่องต้นทุนการผลิต
รัฐมนตรีเน้นย้ำเรื่องราคาสินค้านิดนึงครับการดูแลของกระทรวงพาณิชย์เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ครับ กระทรวงพาณิชย์ก็ยังเข้าไปดูอย่างใกล้ชิดมีการจัดเจ้าหน้าที่ลงไปสำรวจราคาทุกวันครับ วันละห้าร้อยกว่าคน แล้วก็มีรายงานเข้ามาในส่วนกลางตลอดระยะเวลานะครับว่า ราคาสินค้าตัวไหนปรับเพิ่มขึ้นตัวไหนปรับลดลงก็มีสินค้าหลายตัวครับที่ราคาปรับลดลง เช่นผักบางตัวเนี่ยราคาก็ปรับลดลงก็มีบางตัวปรับขึ้นก็มีเพราะว่าฝนมันลงเยอะมันก็เสียหายพอเสียหายของน้อยลงผักมันก็ขึ้นขึ้นห้าวันเจ็ดวัน ตาม ฤดูกาลนะครับแต่ว่าที่ปรับลดก็มีแต่อย่างปลาเนี่ยก็ปรับลดลงมาก็หลายตัวปลาดุกเนี่ยปรับลดลงมา ปลาทับทิมนี่ก็เป็นตัวอย่างว่าก็ปรับลดลงมาแล้วก็สินค้า บางตัวเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้ก็ปรับลดลงมาหลายตัวนะครับรวมทั้งน้ำมันพืช น้ำมันปาล์มขวดที่เขาช่วยตัดให้
เรื่องชดเชยราคาเนี่ยกระทรวงพาณิชย์คิดว่าควรชดเชยเท่าไหร่ถึงเหมาะสมนะคะ
ว่าเท่าไหร่ เอ่ออันนี้เป็นส่วนของกระทรวงเกษตรเพราะเป็นเรื่องต้นทุนการผลิต นะครับ
รัฐมนตรีเน้นย้ำเรื่องราคาสินค้านิดนึงครับการดูแลของกระทรวงพาณิชย์เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ครับ กระทรวงพาณิชย์ก็ยังเข้าไปดูอย่างใกล้ชิดมีการจัดเจ้าหน้าที่ลงไปสำรวจราคาทุกวันครับ วันละห้าร้อยกว่าคน แล้วก็มีรายงานเข้ามาในส่วนกลางตลอดระยะเวลานะครับว่า ราคาสินค้าตัวไหนปรับเพิ่มขึ้นตัวไหนปรับลดลงก็มีสินค้าหลายตัวครับที่ราคาปรับลดลง เช่นผักบางตัวเนี่ยราคาก็ปรับลดลงก็มีบางตัวปรับขึ้นก็มีเพราะว่าฝนมันลงเยอะมันก็เสียหายพอเสียหายของน้อยลงผักมันก็ขึ้นขึ้นห้าวันเจ็ดวัน ตาม ฤดูกาลนะครับแต่ว่าที่ปรับลดก็มีแต่อย่างปลาเนี่ยก็ปรับลดลงมาก็หลายตัวปลาดุกเนี่ยปรับลดลงมา ปลาทับทิมนี่ก็เป็นตัวอย่างว่าก็ปรับลดลงมาแล้วก็สินค้า บางตัวเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้ก็ปรับลดลงมาหลายตัวนะครับรวมทั้งน้ำมันพืช น้ำมันปาล์มขวดตอนนี้ก็ปรับลดลงมาก็เหลือ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ลงมาจากเจ็ดสิบ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวอย่างนะครับ
รัฐมนตรีครับเราต้นทุนเรื่องค่าไฟที่จะปรับขึ้นเอกชนหลายคนเขากังวลตรงนี้ราคาสินค้ามันอาจจะสะท้อนตรงนี้ด้วยไหมครับ
ก็กระทรวงพาณิชย์ก็จะเข้าไปดูโครงสร้างราคาจริงๆว่าถ้ามีการปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนดูเป็นรายกรณีไปนะครับว่าตัวไหนที่ต้นทุนมันสูงขึ้นจริงแล้วก็มันกลายเป็น สูงขึ้นจนกระทั่งผลิตต่อไปไม่ได้แล้วแล้วถ้าหยุดผลิตเดี๋ยวของขาดมันก็กระทบผู้บริโภคอีกด้านหนึ่งไม่ได้กระทบเฉพาะราคากระทบของไม่มีบริโภคมันก็เป็นปัญหาใหญ่อีกข้อหนึ่งเหมือนกันก็ดูว่ามันจะสมดุลกันยังไงนะครับเรื่องราคา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ขอปรับมา ก่อนหน้านี้ก็ให้เจ้าหน้าที่ไปดู ว่าตกลงรายละเอียดต้นทุนที่มันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น เท่าไหร่ในสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ที่ขอปรับมาสองบาทคือจากหกบาทเป็นแปดบาทนั้นเหมาะสมหรือไม่กรมค้าภายในจะเป็นผู้พิจารณาครับตามข้อเท็จจริงตามต้นทุนที่ที่เพิ่มขึ้นจริงให้ให้ให้ได้เหมาะสมและเป็นภาระให้ผู้บริโภคน้อยที่สุดแล้วก็ผู้ประกอบการก็อยู่ได้ไม่ขาดทุนจนหยุดผลิตเดี๋ยวกลายเป็นปัญหาใหม่แล้วก็ใหญ่กว่า อ่ะใหญ่กว่าเดิมกลายเป็นบอกว่าแพงหน่อยก็ไม่เป็นไรขอให้มีของกินเดี๋ยวไม่มี ของบริโภคด้วยมันจะเป็นปัญหาใหม่ตามมากระทรวงพาณิชย์ก็ต้องไปดูใกล้ชิดตอนนี้ก็มอบกรมค้าภายในเป็นผู้ตัดสินใจพิจารณาตามหลักวิชาการตามหลักต้นทุนจริงๆนะครับ ขอบพระคุณครับ
ที่เหลือ